ชุดพระมหากษัตริย์เป็นเรื่องละเอียดมาก แล้วจึงแยกออกไปอีกว่าพระมหากษัตริย์ทรงเครื่องเต็มยศ พระมหากษัตริย์ทรงเครื่องลำลอง พระมหากษัตริย์ทรงเครื่องปกติ พระมหากษัตริย์ทรงเครื่องเมื่อออกรบชั้นเจ้าฟ้า ก็จะมีพระเจ้าฟ้าทรงเครื่องเต็มยศ เจ้าฟ้าทรงเครื่องลำลอง เจ้าฟ้าทรงเครื่องสำหรับออกพิชัยยุทธเครื่องแต่งตัวเนี่ยเราจะประกอบด้วยอะไรบ้าง พัตตาภรณ์ก็คือเสื้อผ้า ถนิมพิมพาภรณ์ก็คือเครื่องประดับศิลาภรณ์ก็คือเครื่องประดับศีรษะศิลาภรณ์จะเป็นบอกยศศักดิ์ของตัวละคร พระมหามงกุฎพระอนุราชมงกุฎใช่ไหมมีพระชฎา ต่างๆ มีพระมาลาก็คือหมวกที่ใช้ในการศึกหมวกที่ใช้ในการรบหมวกที่ใช้บัญชาการ อย่างที่เห็นอยู่เนี้ยคือพระมาลาเส้าสูงติดขนนกอย่างเงี้ยขนนก เดิมเนี่ยเขาต้องใช้ขนนกที่เรียกว่านกกันเราเรียกนกกันละเวก แต่ฝรั่งเนี่ยก็คือนก Bird of Paradise ซึ่งมันมีอยู่ที่ปาปัวนิวกินีอย่างเดียวตามหาซื้อไอ้นก Bird of Paradise ซึ่งแพงมาก ถ้าเป็นขุนนางเนี่ยเขาจะไม่ติดขนนก ชั้นยศแบ่งด้วยความหรูหราพระตาภรณ์ของเจ้านายพระมหากษัตริย์เนี่ยอย่างเสื้อเวลาออกราชการต้องใส่เสื้อครุย เสื้อครุยก็ต้องปักเป็นลวดลายหรูหรา ถ้าเป็นขุนนางก็ใส่เสื้อครุยริ้วธรรมดา อย่างเสื้อพระมหากษัตริย์ก็ต้องใส่เสื้อที่มีผ้าที่มีราคามากกว่าผ้านุ่งถ้าเป็นพระมหากษัตริย์เนี่ยครูยังสั่งพิมพ์ผ้านุ่งที่เป็นลายอยุธยา เช่นเทพพนมนรสิงห์ลายเหล่านี้เป็นลายที่ใช้กับกษัตริย์ ถ้าเป็นสามัญชนก็ไม่สามารถใช้ลายเทพพนมนรสิงห์หรือใช้ลายครุฑนี้ได้ ผ้าที่ใช้ตัดชุดกษัตริย์ หรือตัวลำละครสำคัญที่เป็นตัวที่มียศถาบรรดาศักดิ์ ครูใช้ผ้าจากอินเดีย นี่คือลายอยุธยานะ ในองค์ประกอบมันจะมีท้องผ้า ท้องผ้าจะเป็นตัวกำหนดลาย หรือยศศักดิ์ของตัวละคร ใช่ไหมท้องผ้าตัวนี้เป็นกินนารีเทพพนมกินนารี ตรงนี้กรอบสังเวียนเนี่ย แล้วตรงนี้เป็นกรวยเชิง กรวยเชิง1ชั้นกรวยเชิง2ชั้นกรวยเชิง3ชั้น ถ้าเป็นเจ้านายกษัตริย์ก็จะเป็นกรวยเชิง3ชั้นเนี่ย สีเนี่ยจะคุมโทนให้เป็นสีโบราณ พระเจ้าเอกทัตเนี่ยก็จะเป็นโทนออกโทนขาวครีม ขาวทองเพราะ ผู้กำกับหรือคนแต่งเรื่องคือหม่อมน้อยเนี่ยอยากให้ว่าพระเจ้าเอกทัตท่านทรงศีลและท่านบริสุทธิ์นะพระเจ้าตากครูใช้โทนสีประเภทโทนสีคล้ำๆดำน้ำเงินเข้ม คือมองแล้วไงว่าต้องเคร่งขรึมคุณบุญนาคเขาก็จะเป็นคนที่แบบสุขุมรอบคอบ ก็จะออกโทนสีประมาณโทนสีแดงพี่มารเนี่ยก็จะเป็นโทนสีเขียวอนันดาก็จะเพิ่มความหรูหราให้เขาหน่อยหนึ่งเพราะเขาเป็นตัวละครเอก เสื้อสั่งมาจากอินเดียเหมือนกัน แต่ว่าลายไม่หรูเท่ากับกษัตริย์ นี่ทั้งปึ้งเนี่ยเป็นชุดของอนันดาเนี่ย อย่างเงี้ยผ้ามัสลูอันนี้ครูซื้อมาจากเมืองอเมดาบาดที่อินเดีย มัสลูมันปรากฏตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วว่าใช้ตัดเสื้อขุนนาง ผ้ามัสลูเนี่ยมันจะ ทอข้างนอกเนี่ยด้วยไหม
ครับ
แต่มันจะทอข้างในด้วยฝ้าย
อืม
เพราะในวัฒนธรรมมุสลิมเนี่ยเขาไม่ ให้เอาไหมมาโดนตัว แพทเทิร์นเสื้อที่ตัดเนี่ย ไม่มีสะไม่มีรอยต่อตรงไหล่
ไม่มีรอยต่อ
เพราะว่าเสื้อพระอย่างเงี้ยเราเรียกว่าเสื้ออย่างน้อย เสื้ออย่างน้อยหมายถึงเสื้อที่ใส่ออกลำลอง คือถ้าอย่างใหญ่เนี่ยคือเสื้อครุยที่เห็นอยู่นี่
อืม
ผ้าหนามขนุน
อืม
หนามขนุนเป็นผ้าคาดเอว สำหรับขุนนาง
ขุนนาง
ผ้าคาดเอวขุนนางแล้ว ต้องสั่งจากอินเดียหรือญี่ปุ่น อันนี้สั่งญี่ปุ่น
ครับ
เรียกว่าชิโบริโอบิ มหาพิชัยมงกุฎใช่ไหมพระชดา
ครับ
พระวรรณอนุราชมงกุฎอันนี้พระจรหู อันนี้ลอมพอกดอกไม้ใหม่เป็นขุนนางชั้นพญาอันนี้ก็หมวกเรียกว่าหมวกลำดวนหรือหมวกทรงประพาสอันนี้ก็จะเป็นขุนนางใส่
อืม ครับ
ที่จะสำหรับออกรบนี่ก็หมวกเรียกว่าหมวกเส้าสูง
ครับ
เนี่ยเส้าสูงสำหรับตรวจพลออกรบอะไรอย่างเงี้ยของเจ้านาย
อืมครับ ครับ